ปิดท้ายคุณพงษ์สักนิดหนึ่งนะครับ จากประจวบคุณพงษ์สวัสดีครับ
ครับ
ครับ เชิญครับ
สวัสดีครับพอดีผมค้ำประกันรถเครื่องให้ให้เขาไปทีนี้
อืม
เอ่อรถเครื่องคันนี้เขาก็ผ่อนผ่อนมารู้สึกว่า จะไม่ถึงปีหรือถึงปีผมไม่แน่ใจนะ
อืม
แล้วเขาก็ให้เขายึดไป
อืม
อ่าให้เขายึดไปที่นี้พอยึดไปปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าทางบริษัทเนี่ยจะติดต่อกับกับเราเอ่อจากคนซื้อเนี่ย เพราะว่าเพราะว่าทางทางทางไฟทางไฟแนนซ์เนี่ยเขามายึดไปแล้วเขาไปขาย
อืม
ไปขายเสร็จเรียบร้อยถึงได้ว่าเงินมันตกทอดตกอะไรมาอยู่เนี่ย ไม่รู้ว่ามันเขาเห็นว่าค้างอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทผมก็ไม่เข้าใจมันคืออะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ
แล้วแล้วแล้ว
อ่าเชิญฮะ
ครับ
ทีนี้เขาเขาติดต่อกับกับคนซื้อไม่ได้ทีนี้ผมเป็นคนค้ำมาอ่า
อืม
ไอ้ทางบริษัททีนี้เขามาถามผมว่าติดต่อคนนี้ได้ไหมผมบอกว่าติดต่อไม่ได้ ทีนี้ผมก็กลัวจะเกี่ยวโยงถึงผม
อ่า
เกี่ยวโยงแน่นอนครับเกี่ยวโยงแน่นอน
ครับเชิญนะ
อ่า
ครับเพราะว่าเราเป็นผู้ค้ำประกันนะครับการค้ำ
อืม
ใช่ใช่ใช่
ประกันเนี่ยครับ เราต้องรับผิดชอบอย่างลูกหนี้ร่วมนะครับเป็นลูกหนี้ร่วม
ใช่ครับใช่ใช่แล้ว
นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดสมมุติเขาไม่จ่ายเราก็ต้องจ่ายเพราะงั้นผมเดาว่ามันเกิดจากอะไรเกิดจากอย่างนี้ครับสัญญาเช่าซื้อที่ทำเนี่ยครับปรากฏว่าผ่อนสมมติว่าผ่อนสองปีปรากฏว่าจะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่นะครับปรากฏว่าขาย
ครับ ครับ
แล้วมันไม่คุ้มค่าใช้จ่าย
ครับ ครับ
นะครับเช่นสมมุติลดราคาซื้อไปบวกดอกเบี้ยไปอะไรสมมติว่า
ฮะ
สามหมื่น บาทปรากฏว่าจ่ายมาแล้วหมื่นหนึ่งขายรถได้แค่หมื่นเดียวเพราะรถโดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์
ครับ เขามาตีตีราคาไปสามหมื่นโอ้
ใช่ครับคือต้องถามว่าครั้งแรกตอนทำสัญญาเนี่ยสัญญายังไงถ้าสมมุติว่าคุณถามผมก็แนะนำแค่ว่าให้ดูครับว่าสัญญางวดละเท่าไหร่สมมุติว่างวดละหมื่นนะครับกี่งวดนะครับสามสิบ
อืมอืม อืม
อืม
หกงวดก็คูณไปหมื่นคูณสามสิบหกงวดนั่นคือตัวสัญญาเช่าซื้อนะครับนั่นคือราคาเช่าซื้อจ่ายมาแล้วกี่งวดโอเคหักออกไปขายรถไปได้เท่าไหร่หักไปซึ่งส่วนใหญ่แล้วรถมอเตอร์ไซค์รถเครื่องเนี่ยนะครับกับรถมือสองเนี่ยเป็นปัญหามากครับเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์นี่บางทีเด็กวัยรุ่นนะครับเอาไปแต่ง
อืม ครับ อืม อืม อืม
ครับ
ข้างบ้างแต่งบ้างไปนั่นไปจูนนู่นบ้างตัดนู่นนี่ตัดนี้บ้างที่เรียกว่าแต่งเปลือยในตอนนั้นนะครับแล้วบางทีก็ไป
อ่า อ่าอ่าครับ
เอ่อ
ขายเนี่ยก็ได้ไม่กี่ตังค์
อ่า ไม่ใช่เพิ่มมูลค่านะไอ้แต่งรถเนี่ย
ได้สี่ห้าพัน ทำให้มันลด
อ๋อ
ลดมูลค่าครับไม่ใช่ภาษีลดมูลค่าลงครับพอขายปุ๊บมันก็ไม่ได้ได้ไม่ไม่กี่สตังค์
<laughs> ครับครับอืม อืม อืม
มันก็เกิดการขาดทุนเยอะครับบางทีถามว่าทำไมรถแค่ปีเดียวทำไมขาดขาดทุนเยอะนะครับอย่างถ้าลองที่นั่งคิดนะครับรถเนี่ยนะครับถอดท่อไอเสียเปลี่ยนเอ่ออะไรต่างๆเนี่ยเหมือน
ครับ อืม
แต่นี่รถรู้สึกว่ารถแต่ยังยังจะเดิมๆอยู่ไม่ได้ทำอะไรเลย
เปลือยครับ
อ่าอ่า อ่าอ่า
อ่าโอเคอันนั้นอันนั้นเราเราไม่ทราบไงครับเราไม่ทราบนะครับเราคิดนะครับแต่ว่าก่อนที่ถึงแล้วผมเรียนนะครับว่าปกตินะครับเท่าที่เลยเคยเจอนะครับก่อน
ครับครับ ครับอืม
ครับ
รถจะถูกยึดเนี่ยเด็กๆมักจะไหนๆจะยึดแล้วก็ถอดมันซะเลยถูกครับ
เอาไปแต่งอ่าเข้าใจถูกครับครับ
อืม
ก็
ใช่
อืม
ถอดนู่นถอดนี่ให้เพื่อนบ้างอะไรบ้างสารพัดเรื่องนะครับไหนๆรถจะถูก
อืม
ครับ
ยึดแล้วคืนก็คืนไป
อ่า ครับ
คืนบางทีเนี่ยเราเคยเจอครับจากเฉพาะโครงกับ
ครับ
อ่า
เครื่องแล้วก็เบาะ
อ่า
ก็ไหนๆจะคืนแล้วนี่ก็คืนไปเลย
อ่า
แต่เขาไม่ทราบครับว่าคืนเสร็จเรียบร้อยมันขายได้กี่สตางค์
ใช่ใช่
เออ
ขายได้แค่ห้าพัน เจ็ดพันบาท
ฮะ
ภาระมันตกกับตัวเขา
อ่า
ครับ
แล้วเขาก็ไม่อยู่
อืม
อ่าแล้ว
ปัญหาก็คือผู้ค้ำประกันครับต้องรับ
ครับเอานะ
ครับแล้วทีนี้
ผิดชอบ
คุณ
ครับ
เราจะทำยังไงได้ฮะ
พงษ์ เออเออเอาผมให้ตอบสั้นๆเจรจาอย่างเดียวนะหมื่นหนึ่ง
เจรจาอย่างเดียวครับ เจรจาอย่างเดียวครับไปคุยกับเขาครับเจรจาอย่างเดียวครับผมถือว่าตรงนี้ท่าน
อ่า ครับ อืม
เจรจากับ
ไปขอคุยครับฮะนะครับแล้วบอกเขาว่าขอชำระก้อนเดียว
ให้ให้ให้เราไปหรือให้ให้ผมไปหรือว่าเจ้าของรถที่เขาซื้อไป
เออคุณไปดีกว่าครับเพราะเจ้าของรถเนี่ยเขาก็ไม่ไม่เขาจะอยู่หรือเปล่าครับเท่านั้นเองนะครับเด็กวัยรุ่น
อ่า อ่า เพราะเพราะถ้าเรื่องมาถึงคุณเนี่ยคุณต้องแล้วล่ะนะฮะ
เพราะยังไงคุณรับผิดชอบไปยังไงมันมันเงินกระเป๋าคุณนะนะผมแนะนำว่าคุณไปเองดีกว่าแล้วคุยกันก็ว่าคราวเดียวนะครับ
ครับ อืม อ้าวอ้าว เอานะครับครับขอบพระคุณนะครับเวลาหมดแล้วนะฮะ
ครับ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 ขอบคุณ
เออเออผม
ครับ
ครับครับครับ
จะเชิญมาให้คุยกันอย่างชัดๆอีก
ครับด้วยความยินดีครับ
ครับ
นะวันหลังนะครับขอบพระคุณ
ครับ
ครับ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 
ครับสวัสดีครับ